แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
กล้องดู
มันคุ้มค่า
ให้เพิ่นถือกล้องถือกล้อง
นั่นนั่นนะ
กับก็เด้อ
เอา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 ขวาไปหน่อยนึงเอาขวาไปหน่อยนึงอะไร ระวัง
พ่อบ่นี่หยุดช่างหยุด
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าหักแท้เอ้ยเฮ้ยขอบใจนะพานมานี่ โอ้คุ้มค่าพี่น้องเอ้ย
เอาลงรัดพวกเรา
โอ้ตัว
เสียงโคตร
คาแล้ว
ถือว่า
เวลาของมันมันมีเวลาของมันอย่างเงี้ยกะ
ถือว่าห้อยนะ ตีนนะซ้ำกันกับตัวลอกก้อนเพราะว่าสั้นกว่าเนาะหมูเทิกนี่สั้นเนาะ
มันมี
ออกบักทอกพี่น้องเอ้ยโอ้สามเชาะจัดอีกแล้วมื้อนี้
มันก็มักเจ้าข้าวเหล่าบุมีทุกนิ้ว
บักทอกบักทอกบักทอก
สองน้อย
เออ
สามซอบ
เออสามเชาะ
กับนี่บ่อยู่ได้แอน
อ๋อตัวมันแดง
ฮะ
คือว่าเหงากว่านี้เอาได้นะ
คือเป็นหอยสั้นๆในหมู
ตามเตะไปแล้ว
ไผว่าหอยใส่ ข้อยาวเลยหมูนี่ บ่หอยสั้นเลย
สองคนห้ามลงตอนนั้นก็เต็กเลย <laughs> หมดลงกันเลย
เอาปล่อยเลย
เออปล่อยเด้อ
เออเอาละ
เอากันลงก่อน แล้วบอกอีขึ้นก็มาไปให้ขึ้นงาไม้แล้วหักตกลงมาด้วย
การทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีวัดสุขุสุขคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง
หายงากงากก็ไปยองมาแล้วมันนี่มันเบิร์ชักเอออีกทีเรา
เมื่อนี้พวกเรากับทีมงาน ยังไม่ได้พากันไปทั้งเลยยังพากันเอ็นกันอยู่
แล่นไปเลยเห็น เออ
เดี๋ยวนึ่งข้าวกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็จะพากันไป
ตอกปะเอาหลังตอเอาเลยเมื่อวะ อยู่นี่เขามามักตอแล้วแต่ว่า
ไปเลยนะแต่ว่าฝนตกเมื่อนี้
ทั้งลูกทั้งเมียไปลูกก็
ใช้ในตัดนะ
น่าจะพายุ
ท้องคนไป
ร้อย
เฮา
เอามาตัดเอาดิ
มันตกลิ้นตลอด
เอาท่า
ตกแต่คืนนี้นะแต่ว่าไม่ตกแห้ง
มึงข้างคืนก็ตู้เลย
ตกพอตกปล่อยๆ
เออตอนแรกตอนแรก เคยจูด พอผม อยู่ข้าวหนึ่งตกก็จะมาหลังรถตุ้มลงเพียงแล้ววะยากรถโอ้ยกำลังใส่กำลังห่อต่อกินปะไม่รถ
แม่นอันนี้เดี๋ยวเรากินข้าวยา
แข่งลูกไงตีแข่งนี้มีบ่
ไปนำไปนำหมูในพานยิงหมู
น่า
แต่ว่ามันค้ำก็เลยไม่ได้นำเบิ่ง แต่ว่ามัน
เรียกว่า
สิถือ
หักงัวให้ผูกหักลูก
หรือไม่ถือของเราลูโดดนะบ่เห็นจักโตเลย น่าสิถือหมู
เอาเวอร์ชันใหม่
ฝนเริ่มย่าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะออกไป กับทีมงานหลายคนไป เบิ่งบอล ในพานก็ชอบเพิ่นยิงยิงหมูวาดนี่
ใช่ก็ใช่พอดโอ้ยมันฉันบ่ได้มันสุด ขึ้นมาเลย
อืม
ก็เอาที่นั่นไป
เห็นบ่ ดุดเป็นตู้อยู่เลยแทน เจอบอลยิงกันละ เคยยิง มึงยิงมาจากเทเลโตละ
ไปไปเข้าไปเบิ่งบอล
ไป
ไปเข้ารถไป ไปมีไก่โยไปรถ
เอาโกบมาดูมันจักแมต ระยะยิงฮะ เอาว่าประมาณสิบ ห้าเมตรมาฮอดซ้ำนี่ แถวนี้ บอลหางไหมนี่บ่
เล่นเอฟอ้อยเกิน
สาม
ห้าห้าเดี๋ยวนี่นี่นี่
เออ
กลัวหมดเลยหมู
แม่นควมนะ
นี่ ลูกวานถืออะไรนะลูโดดบ่เห็นนะ
ลูกโดดช่องลูก
เอาบ่เห็นเนาะ
อืมมันสิตัดกงไม้คุณก็เห็น
มันยืนขวางไปเลย หาเลาะบังก่อนนะ คือมันกึ่งดึงแถวนั้นก็มี หรือว่ามันมูบอยู่ไปบ่ไกลก็มี จะบ่เห็นนะ ฝนลึบบ่เลยห้อยกะห้อยแหลน บ่เห็นนะมันบ่มีมาคันได้มานำขึ้น โอกาสเจอก็มีสูง มันห้อยลึบมันฝนตกเชียว มีแต่พากันเลาะหาห้อยห้อยไม้นะ โอ้ตัวหน่อไม้หมูบ่มากินเนาะ ก็ได้มันกินอยู่ตะลุมนะ
เป็นมาเป็นไฟ
เออ หน่อไม้กระโตนเลย โอ้ใหญ่เลย
นี่มามัน ไม่กบว่า
บ่ไก่มาได้นี่บ่ไก่มักเขาได้นี่ ก็ตัวโห
ไม่โก
สะอ่อนเนาะกระดูกไปดี
เนี่ยหมูมันหลุดลงมา ไหม
อ่าตัวหกขนาดพี่น้อยพากันมนลงมา มีคักแน่ได้น้ำคุณอยู่ ยังคุ้นๆอยู่พี่น้อยไปไม่ไหม้เลยนี่ ไปไม่ไหม้เลยนะ ไปของเช้านี้เลย นี่เลาะเลาะตามห้องไปเลย รถสามช่อนะหมู เออนอนอยู่ดอนตัวนี้ นอนอยู่ดอนตัวเฮากายลงมานี่ เด็กโอ้ยมันหาก็ออกมากินน้ำไม้ เมื่อคืนนี้ กินน้ำไม้ไป ไปเลยปลูกมันกัดน้ำไม้ไม่ไหม้เลย กระรัดแล้วแล้วนี่อยู่ดอนตัวนี้แล้วเนี่ย เจอห้อยไม้เนาะ พากันเลาะหาห้อยไม้นะแต่ว่าเจอแล้ว เดี๋ยวเอาออมไปรัดทางหน้ามันบัดนี้ ทีมงานกำลังเข้า มันลงมาแม่โคนอยู่นี่ แม่พี่ต้มอยู่นี่นะ หวานในรถนี่ โอ้ทางมันมาขนาดเลย ขนาดทาง ทางมันมาเป็นพองกักอะไรพอแต่เอา เอากับดักมาเจอเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยนี่ ทางมันมา มันขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ ทีมงานยัง แกะห้อยมาตะพุ่นนะ เอานั่งดักอยู่นี่ดักตาอยู่นี่ แต่ทีมงานแกะห้อยมาตะพุ่น ทางมันเที่ยวประจำเลยอันนี้ ทางหมูนะ นี่มันขึ้นไปนี่เลย ทางหลักของมัน ลงมานี่ลงมาลงมาแม่โบกน้ำ ออกไปบน มองนั่นละเก่งครับเลย แค่นี้ก็มานี่ก็ก็มานี่เลย หาทางขึ้นนี่นะ เพราะว่าทีมงานนำไปฮอดพุ่นแล้วเสียงไกลไปไกลไปนะ มันน่าจะบ่มาและทางนี้นะ ไปตามทางหมู หลงกันกับทีมงานแล้ว บ่เห็นทีมงานนะ แต่ว่าเสียงโหวต เชิงนี้นะเฮามาลัดทางนาแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงโหวต จากนั้นเลยแหละอย่าเป่าหรือบ่ได้นั่นเลย คันเป่าโหวตนี่สิบ่ลงกันนะ คันย่าเป่าเลยสิบ่ลงกันโลด มัน มีรู้จักจุดลัด ลัดโลดถ้าเฮา ไม่ได้ยินเสียงโหวตแล้วเฮาก็ลัดบ่เป็นคือกัน เพราะเฮาลัดตามเสียงเด้เสียงมันไปเชิงเลยเฮาก็อ้อมไป ดักน้ำเชิงนั้นนะ แต่ว่าทีมงานไม่ได้เป่าเลยเงียบหึงเติบเลย เดี๋ยวเลาะไปหาทีมงาน จักไปฮอดชิเลยละทีมงานกะ ทีมงานยิ่งเลยเนาะ ได้อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ หกลิ้น อยู่บ่อยู่บ่ ฮะ โอ้ย
มันคุ้มค่า
นั่นนั่น
แอดเออ นั่นแหละ
เอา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 ขวาไปหน่อยนึงเอาขวาไปหน่อยนึง
ระวังได้
มันปิดหน้าใส่แล้วได้ ระวัง
พ่อบ่นี่หยุดช่างหยุด
เจ้าหักแล้วเอ้ยเฮ้ยขอบใจนะพานมานี่ โอ้คุ้มค่าพี่น้องเอ้ย
เอาลงรัดพวกเรา
โอ้ตัว
เสียงโหด
คาแล้วบ่จะถอยได้บ่ชูจะถอย
คานมาพี่น้องเอ้ยคานเครื่องมือแล้วมือนี่ฮะ
ถอยเลยตรงนี้จะตายอยู่
คานอยู่เครื่องมือแล้วมือนี่ฮะ
จุได้ยิงหลายไม่ว่าเข้ามาจำใช่
โคตรหกเลยมาแทน
ถึกแล้วยิ่งถึกอยู่
หกนะ เอาเลย
มันทำมันยังบ่ลงอยู่
มาลงอยู่นะ
บ่ยานนัก
เอาได้ไหม
แย่
เอาไหม
เอาไว้พี่ชัก
บ่รอดนะ
เอาไว้ให้เพีย
เออเอามายิงน้องแม่ปืนแต่ปีไก่นี่เลย
เอิ้นนะ
เจ้าไปจะปืนแล้วขี้เจียดำจอก
ยิงไหม ยิงให้ออกเชื่อแต่มันนั่นฮะ
ยิงอ้อรถนะ
มันตาย
โอ้ย
เสียงปืน
แบ็คแลนเฮ้ย เริ่มจ้ะ
เอาสิเสียงแนนกว่าห้องเฮาเฮ้กระเต็กกว่าห้องเฮาอันนี้
มาเถอะ ทันเลยพี่น้องเอ้ย
รอดแล้วนี้เนาะ
จู่ๆจะเป็นละอื่น
ตัวใหม่แท่งตา
มันมาทางไหนเลย
ออกบักทอกพี่น้องเอ้ยฟู้สามเชาะจัดอีกแล้วมื้อนี้
ข้าวเราคักเลย มันก็มักเจ้าข้าวเราบุมีนิ้ว
บักทอกบักทอกบักทอก
สอง
เออ
สามซอก
คุณพระเจ้า
เออสามเชาะ
กับนี่บ่อยู่ได้แอน
อ๋อตัวสมันแดง
เออ
ฮะ
คักแท้
คือว่าเหงากว่านี้เขาได้นะ
คือเบิ่งหอยสั้นๆนะอยู่หมู
ทั้งผิวเลย
ตามเตะไปแล้ว
ไพ่ว่าหอยสาม หอยเงาเลยหมูนี่
บ่หอยสั้นเลย
ป้าป้าป้า
มีขาวๆอีกตัวหมูเนี่ย
โอ้โฉก
โอ้ยเขาได้นะมันเหงากว่านี้ได้เฮ้ย
ยิงขานะยิงขาหนา
หมุนบัดโห
ของยิงมัน
เสียงปืนใจก็แล้ว
มาใช้สวยตอกหนาดิ ปีนมือปีนไป
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ได้ซับน้ำมูเลย
นี่ขาหักเห็นบ่
อะไรฮะ
ขาขานะ
เขาพลา
จะยิ่งขัง
ของมันมาเป็นนาแล้วก็มันวายแบบนี้
จะยิ่งขังพี่มันบอก
ยิงเบิ่งนะ
ไม่แทงตายิ่งนะแม่เข้ามายังแนมหาหมูบ่เห็นอยู่
อ๋อแต่เชื่อเกาะ เชื่อเกาะหาดกระตึก
มื่นบ่ได้ขังขังที่ยิ่งโดนขังนี่
ทางตะกอนพุ่น
ไผแต่ว่ามันบ่ยังบุประมาณนี้วะ
ทางเมื่อกี้นี่
ทางตอนยิง
โย แนวรัดผู้
อยู่บอน
ฮะ
คือดีเชงป้าโวดโวดโวดอยู่แต่ผู้เลย ทีนี้เขารัดอยู่พี่แล้วเฮานะเฮาเฮามาแต่พี่ ฮะ
ลุงก็
เฮียเลยพวกนั้น
เฮเลยหมอนั้นเลยแน่ ฮะเชื่อเชื่อฉันกันได้ละเชื่อละ <laughs> กันดีได้เลยเป็นเชื่อละ
ยับมาทางแคบจบเจือเนาะ
แค่ผ่าเฮ้ย
เออ
สามสองคืบแล้ว
เอา ก็ถือว่า บัตรสรุปแล้วมันห้าหรือห้าคนนี่น้องเอ้ย
จะหักไม้ใช้ศอกหัน
จะทันนะ
ศอกเอาก็ได้เออ
เฮียไปนำ
เฮ้ยไปทำทีมงาน
เออ
เด้อ
เอานับนับ
หนึ่ง
สามศอก
สองศอกไปนะ
สอง
สองศอกฟ้า
ส่งไปบ่ซ้ำ
ศอกไปสองศอกคืบ
สองสองสอง
สองศอก
คือปลาย
คืบ
เออ
นี่มาเบิ่งอันนี้
รอบก้อนสามพอดีเต็มเลยนะ
นี่มาเบิ่งหำนี่หำเต็มก้นพี่น้องเอ้ย
อ่าแต่หำมันเด่น
นี่สีมันเป็นแล้วนี่เพราะว่ายามนี่มันถ่ายค้นนี่บ่ค้นบ่มีเลยนี่
ยังหายอัน ยังหาย
คนตรงนี้
นี่แกงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนี่
มานวดแต่เช้านี่ ขึ้นมาได้
ถือว่า
หอดเวลาของมันมันมีเวลาของมันนี่ยังกะ
ถือว่าห้อยนะ ตีนนะซ้ำกันกับ
มีเวลาแล้วเขาคนน้อง
ตัวรอบก้อนเพราะว่าสั้นกว่าเนาะหมูเทิกนี่สั้นเนาะ
มันมี ตีหนาตีหนา
เตรียมมัด
ขึ้นอยู่กับเพิ่นเมื่อกี้นี่จนจะกันอะไรได้
ตายละ
บ่จะห้องหากันแล้วมันบ่เห็นห้อย
โอ้ย
เชื่อมเชื่อห้อยแล้วกี่นี่
เชื่อเลยมันหักมาพี่เด้อ
เสียละน้ำเวียนไปเวียนมาแล้ว
เข้า
มันไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เขากะมันสิไปเฮวนี่เขาลัด บงตัวนี้
ก็อดซะว่าพยายามอีหลีได้
แล้วลุงเสียงแรงก็เหลือวิทย์เลยห้องเตี้ย
จักเขาได้ลบย่าง
นี่นะ
ทำนี่ได้ยังไง
ทีมงานบ่ได้ถือมีดมาเลยน้องแต่มีดสั้นๆนี่แหละ อ๋อหรือบางไม้กับมีดนี่มันมีชมกันจังดี เมื่อเลยยังได้เด้
ก็ทำนั่นเนี่ย
พี่น้องไม่ได้ถือมีดมาพา บิด อันเดได้ล่ะ อาโก
เดี๋ยวคนเสียใจ
นี่เขื่อน
เงาลุกบ่ผู้เดียวเฮ้ย ไม่ได้ลุกแล้วตัวอองเอา
สองคนก็ยัง
เห็นไหมเด้อ อองเฮินวิทย์อันมงทางแล้วก็อาหามเอาบ่เด้
ไกลไปได้หอดทาง
ไก่เติมนะนี่หลับไปนี่
บ่ไกลนี่ มามุนไปนี่
เป็นทางแก้วเพิ่นว่า
คันลัดไปนี่แหละคันลัดไปนี่แหละสิถือทางอันนี้โลด
เออทางไงนี่ขึ้นดาวแก้วว่าขึ้นดาวแก้วไว้
อ่าทางใหญ่ ขึ้นเชดังแก้ว
ไปนี่บ่
ไปจะ
ทางเส้น
ได้หกเลย
ทำโลด
ซึ่งซึ่งซึ่งบอลตอน
คันไปเส้นนี้กะ มันจะมีทางเป็นตุยไว้แล้ว
ทางของเกี่ยวกับดันสูง
เออทางตู้ของอันกงให้
คันลงไปได้ เอออ้อเจ้ากกให้
ใกล้ขนอกกงให้นี่
ไกลเด้อ
คันอ้อเส้นนี้นะคือ
ใกล้เออ
บ่นั้น
ออกให้ก็ขึ้นใช้บ้านพยางตัวรถ
แม่น
พยางในธรรม
ตัวนี้แล้วก็ไฟหุ่นใกล้เด้อ
เออกู อืม
โอ้ยยังไงนี่ ยังไงแล้วยิ้วเข่ายิ้วเข่าแล้วเริ่มลอยเขาลอยเข่าแล้วเร็วว่ะ
ได้เขา ยำแล้วไหม
โอ้ยปันนี่นะได้
เออยำแล้วนะ
ผมไปช่างให้ผมก็ยังบ่เอา
อ่ะเดี๋ยวหาทางออกกันไปดิ ทีมงานหามก่อนนะ ผู้
โอ้ เด้อ
<laughs> ได้หามแล้วเนาะ
บ่ต้องให้มันยำ
หาห้อยเทียนแล้วก็ ผมแล้วเงยขึ้นก็จะง่ายหลังนี่ว่ะ หลังแห้งแล้วนี่กระปุก
นี่นะทางนะ
เอาเลย
มันตุ้ยไปแล้วเลย
เอาไป เปลี่ยนกันหามพี่น้อง ได้หามอีแล้วมันนี่
ประมาณจังเม็ดนี่ว่าสิพอจาน ประมาณน้องเนี่ย เออเขาอยู่สี่พันพันเมตรโอ้
<laughs>
เป็นแป๊บเป็นหุ่นไปเด้อ ตัวเป้าไม้ครับ
เอาเลิงอยู่พี่น้อง เมยขนาด
สุดแต่รุ่นนี้เลย
อ๋อ เออเออหับไป เออนั่นละ นั่นละนั่นละ <laughs> ดันเล็งทางหลังอ่ะ
ยอมแล้ว
ตัวนี้นี่
ยอมยอมนักไม่ยอมแล้ว
สีแบบ ธรรมดานะ บ่ถึงขั้นว่าดอนคือตอนเฮาได้
มันจะผ่านหามนี่บ่ได้นะ
<laughs>
ติดนี้เบาไกลแต่ว่าอันนี้จม
ในพลาดจบแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาเลยไว้ แล้วทีมงานมาหาหมู ให้ไปหาหมูเป็นเขา
เออ
มันมาว่าหมอนั่นนะ
อยู่นะ
บ่หมอผู้หนึ่งอีนะ
มาแล้วไปหาไป
ไปกินนี่บ่
อะไรตรงนี้ดิ
ไรเขาจองเลย
ตีน้ำเว้ย เอาปะเนาะเอาลงมาเอาลงมา
ไกลๆได้พี่น้องเลยหลบโกนหรือโต้ติดเหลืองขนาดเลยจิบ
ไปคอยลง คอยตื้อไปเด้อ
ลงจ้อง
โอ้ตัว
สองคนห้ามลงตอนนั้นก็เทคเลย <laughs> หมดลงกันเลย
แบก
เอาปล่อยเลย
เออปล่อยเด้อ
เออปล่อยเลย
เอากันลงก่อน
เอา ได้ชมใจมันนี่ พาเตอชมทีมงานทุ่มเทขนาด
วันนี้ก็เราเป่าโวดมันลงเขาอ่ะ
อยู่บ่เป่ามือ
ไปกูเป่า
เรื่องโหวตนี่
เอ้ย
เตรียมดังฟืนดังไฟเฮ็ดโคบัดนี้เดี๋ยวเฮ็ดโคหมู
เอาแบบมันออกขาวๆ
งอนงอน
ก่อนบัดนี้
เลยนะบ่
งอนงอน งอนมัน
แต่ว่าไกลๆได้หน่อยหนึ่งป้าถ่ายรอบก่อนแกบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยติดเหลืองคลิป
ใส่รถมาจอบมันนี้เรามาให้ละบัด ใส่รถอะไรแล้ว
แกงมาขึ้นหาไปทางไปเนี่ยเขาดอนได้เยอะ
เออเนาะ คัดแถวะ
ขาวเนาะหมู
โอ้ยตัวเห็นนะมันโดนพักวันนั้น หมูมันเอาได้ โดนเลย
เอาเลยเฮ้ยฉันนี่ได้เลยหัว ใส่คาน้ำมันเลย
เฮ้ยเอาพักก่อนว่า
มีหดน้ำเลยเนาะ
ลวกๆแล้วมาพักนะ
พักแน่นอน
เอาแบบ
ยังเต้นอยู่
เหลืองต้องโลด
จะหน่อยแหละซอยเองนะ เอาแล้วแอด
ฮะ
เอามีดมาปาดทำมันก่อนไหม ลืมเลย
เออโอ้
ปาด
สีปัดเลยเลยสีโค้งเลยเลย
นี่ปาดออกตัวนี้เลยนี่
ไอ้มาคนละเรื่องเลย
ตัวนั้นระดับสามสี่ช่อง
ออกมาจ้างคักกันเรื่อย
มันไปอยู่ใช่เนาะ
ที่หน้ามันกลัวที่หลังบัก
โอ้ดันหีพื้น
ตัวนี้หันตัวนำกับหมอจอมนี่เนาะ
เขามันมันเด้
จะหายิงตายเนาะปักโลด
มันลุก มันลุกสองเถื่ออะไรกูค่อยพอนะ
ทึกเจอตัวยิงบันแรงขาหัก
ข้างหลังพี่ได้
ยิงเบื้องเลยขาช็อตพวกนี้
ข้างหลังข้างหน้า
ยิงทางนาแล้วมันมาแล้วก็มัน
มันมีห้อยนะข้างหลัง
เออยิงเลย
มันยางมาเลยว่ะ
มัน
ยิงเลยเฮ็ดกระเตียวกระเตียวไปเลยวะ
ชีวิตมัน เออมันไปสามขา มันไปมันเหินมันนั่นไปมันไปแบบนี้
ยิงน่ะล้มเนาะบ่
เอาเลยผมโม่ได้วะ
คึดก็ได้แล้ว
จนมันมาชื่อแบบนี้ รวยรวยรวยมาชื่อครับอะไรเหรอ ชื่อแล้วก็มันก็ไม่แมงในหนึ่งในเดียวนั่นมันแมงทำพลามันเลย
ไม่ได้แหลนเลยใช่ไหม
อืม รวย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 มันไป เขาลวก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 
นี่เห็นง่ายที่เนาะ
อืมเขาเลยได้คือนุ่นนี่
เอาก็ตอนเราเห็นตะวิดอันนี้ก็ข้าวแล้วเอ้านี่คือแดงแค่นี้วะจนวันมันแดง
เขา
มันห้องออก
นี่เนี่ยนะของไผ่อันนี้
ยิงเขาพี่
ของร่มเลย
มีแม่มันทะลุมาพี่
ว่าดอกหัน
ออกมาพี่นี่นะ
นี่ฮะมองไอ้ลอยนะ
นี่นี่เห็นไหมนี่ สอดดินหาตัวนี้
โอ้ยของไอ้ลอยพี่ดิ่งมาข้างพี่น้ำ
ช่องลูกเด้อ
ยิงเบ้งบ่
เพราะว่าบอกเขาเห็นนะเขาเห็น
ยิงไก่เทบเลย
มันมันขาหน้าโยกขาหลังอันนั้น แต่พี่ว่าแม่นมันมาข้างหลังพี่ลอย
แม่มาสามสิบเมตร
บ่ได้ดอกสามสิบเอ็ด
ว่าดอกลูกโบดมันจะไปห่างกันก็แล้วก็ดอก
ประมาณเช้าเม็ดนี่แหละ
อ๋อ
เบิ่งวิธีมันมานี่
อืมแม่นครับ
บ่แม่นดอก
มันจะแทงบ่ลูกปืนเพราะว่านะพี่ยังไปแทงนางมาสอบ
<laughs> จะเล่ม เหม็นหมอน
เออ
ทั้งกวางทั้งลุงยังได้เหรอ
ย่านยิง รู้ว่านะข้าอยู่น้ำมันหนังมันนี่แหละ
โอ้โหเขาซ้ำเต็มอยู่บ้าน นี่เกมมันนี่นี่อยู่เกม นางเขาหมก
มันเป็นนาใช่ไหมได้เห็นเลย
โอ้ต่อสู้แล้วเนาะ
โอ้ เป็นนาแล้วมันเมื่อยไปเลยเด้
มือเลย
แนมเบิ่ง
เป็นนาให้เจ้าได้
มันใกล้เติมว่ามันผ่านไปนะ
ลุกบ่ได้
ฮะ
เข้าไปจำเลย
เฮ้ยบ่ไก่ที่
จำนะได้คอน
บ่ได้จะเมื่อยห้องตั้งไล่ไปเลยห้องก็
พลังงานซ้ำนั่นแล้วก็ซึกเลยยังบ่ถือเลย
ห้องแล้วก็ไล่น้ำลังมันชอบมันมันอย่ามันเสียฮะ ชอบหา มาแล้วยิงแป่งอะไรกับลบพุบอะไรแล้วก็ ไปถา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 ให้นอนไปแกไปอยู่ทางนาฮะ
โนแนวปลา
ไปเลย
โอ้ โอ้เออเริ่มมันมนไปก็ไม่ได้เลยนะ
มาพี่มา มาเลยป่ะ จะนอนลมลุกแล้วป่ะ
กี่สูตรบ่เฮ้ยอันนี้
เดี๋ยวเฮาอยู่ไกลเขาเอิญเลย
กี่สูตรบ่เฮ้ยอันนี้วะเพิ่นได้เพิ่นยืนอย่างได้ก็ข่อยก็น้ำห้อยห้อยเสีย
เอออยู่ไกล
ข่อยช่องลบเลยครับขึ้นไปเบิ่งห้อยนี่ไปทางไหนวะ
เอิญมา
เดี๋ยวบ่ได้ยินชัดจริงๆ
เอ็นหอยเกือบหอยเกือบที่เธออยู่ห้องกันห้ามห้องกันเลย
ผมเห็น ตัวเอิญมานั่นนั่น ไปช่างเท่าระเบิดมากี่ชูดบ่
แต่เราเลาะห้องลงมาก่อน
ห้องเพียงไฟเห็นหมอนี่บ่ได้เห็นกันบ่ได้ห้องหมอ
ระเบิด
เออ
นี่ห้องโตได้
เอิญไม่ท้องเขาเจ็บ
โว้ย
ห้องมาเต็ม
ห้องพอเจมเจมมานะแม่
เอ
เต็มเต็ม
เจม
อเอิ้นเอิ้นละโอนเออทวิตนั่น
พอเจมอยู่ใกล้ๆกัน
เฮาก็ได้ยิน
เจมเจมมาเจมอะไร
เออ
เออ
เฮาไปช่างอยู่ไกลกี่ชูดบ่เฮาเจอเนี่ย
เฮาพออยู่ใกล้
ไปนะแม่ว่ะหนยาว
เพราะมันเขาไล่หลังกันไป กับหมอนั่น
เหยียบตะปีกระไดบลุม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 แล้ว
อ่ะพอ
หกก็บ่ได้เป็นหกบัดแลนใช่ละ
พูดอยู่พื้นนี่ชอบ เออเออ พอพอ
ไม่แล้วนะ เขายังปืนเพื่อนลูกปืนรอจะคาลังหักบ่
ตลัง
ว่านะ
บ่ฮักนะขา
นี่นะมันเข่านะ
บ่ฮัก เฮานี่
ตั้มพลดพลาตัวนั้นพูด
ใจเขาปาดออกไปแห่งพลาตัวนั้นบริเวณของเพื่อนว่าออกไปสิ
ปืนเพิ่นปาดเลยว่านี่
อ๋อเออลูกปืนหาปาดมันอยู่เบื้อง
เบื้องนั้น
นั้น
คือเพิ่นยิงใส่หัวมัน
มันจะโหมฮอดวีแล้วนะ
หัวเพียงจัง
มันก็ดันมาฮอดวีแล้วลูกปืนนะ ความแห้งของมันนะ
เอาไว้นั่งมันจะมีใหม่นิดนึง มันเหลืองครับมันจะกินได้
ใช้ความเด้อบัดนี้เด้อ
นี่ร้อยเป็นใส่ความนี่
จับหางไว้จ้ะ
ทีมงานก็มาบ่ครบนะ
เอาแฮนโลดเอาเหลือง ตัดพดบัดนี้ชอบไป
เอาเถอะเดี๋ยวเฮาสิกู้สักพักก็
พดฮะกูเชื่อกูเห็นอยู่ป่ะเออ
บัดละเผาแล้วมันจะแห้ง กู้สักพัก
หมูป่าหมูป่า
เออบ่ได้เลี้ยงเดี๋ยวตุ้ย เดี๋ยวซื้อมัน
เข้าไปหอดประเทศหมูเลยตาข้างหนึ่งมื่นมาได้ดิใส่เจ๋บาด ยิ่งว่าเห็นแล้วเนอกแล้วก็อ้องพยายามครึ่งตาใส่แล้วบอก จะมันแท่งแท่งถึงหมองเลย
อะไรจึงจะอ่านมาใช่ไหม
เออไม่แท่งตา
ป้อง บาดแรกก็เลย
คุณนะ
ทีมงานเชิญที่
พดไหวฮะแล้ว
แป๊บนึงเออเอาแป๊บนึงก็ได้
เฮา เอออยู่เตอ
เอาซีนานาเด้อให้มันวิดหัววิดหางมันมันจะบุกเปื้อนซีนมัน
หาแล้วดินไทยมาขึ้น
เอาพดผู้เอาพดหลายโลดเอาพดพด
เออพดไม่
พดมาห้องแล้วนะจะปาด
เหมือนแอร์นี่แหละ พดน้ำ
โคคือหนังเลย
น้ำไปบ่
โอ้ย
โอ้หามาเอาจริง
เอาไปหามนำมาหายากได้
มันเหมือนตั้งน้ำแล้วก็
ไม่ได้ล้าง จะล้างบ่
น้องไปเผาเผาแห้งๆแล้วเอาน้ำพดเลยอย่างคู่เริ่มขาวมันคักเลยนะ
ใช่ไหม
ขวดกันน้ำก็ดิ หวังว่ามันเป็น
ไปงามกูกัน
งามกว่ากันได้
ล้างในนี้บ่
เอาคน
เออ
เอ
เออ
วางใกล้ๆนี่ก็ได้นะ
อใกล้ๆนี่นะ
เอาห้ามไป
โอ้ย นี่มันก็มีจักก็
เอาไปตักไม่เอาหรอก
หมอแข็ง
ตักเอาแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่ ห้องโคตรแล้วก็ล่างก็ได้
มันอยากนอกมาก็ดีเลย
อย่างเงี้ยมันตัวน้ำ
เออน้ำขนอน้ำน้ำแข็งหลังมา
อ่ะไปเฮ็ดเด้อครับไปอาบน้ำก็เด้อ เฮ็ดน้ำแทนนี่ให้มันไหม้ครับ
เอามาเปลี่ยนกัน
นั่งขี้หมาดเด้อพวกเด้อ
เอาต้ม
โอ้ย
งอนงางงอนมา